สนับสนุนโดย Precision Pro สุดยอด rangefinder จากสหรัฐอเมริกา สนับสนุนโดย พี เอ็กซ์ จี วันนี้นะฮะผมพาท่านผู้ชมนะฮะมาสัมภาษณ์นะครับผมคนที่อยู่เบื้องหลังนะฮะภาพถ่ายสวยๆนะฮะเวดดิ้งนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะครับโลโก้นี้นะตามเรียกว่าหนังสือพิมพ์นะครับผมหรือนิตยสารดังๆเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วเอ้ยมันคืออะไรวันนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยฮะมาพูดคุยกับเบื้องหลังหรือคนที่ถ่ายภาพ moment สวยๆจะเป็นใครนั้นเขารออยู่ข้างในแล้วฮะเดี๋ยวตามผมเข้าไปพูดคุยกับเขาเลยครับ สวัสดีครับพี่นุ๊กครับ
สวัสดีครับอ่ะ
โอ้โห วันนี้เรียกว่าได้มาเยือนนะครับผมเรียกว่าเป็นออฟฟิศอือฮึ
ถึง อ่าก็เป็นจริงๆก็เป็นออฟฟิศที่ที่เอ่อน้องๆทีมงานทุกคนจะได้มาทำงานแล้วก็ Creative Space ก็คือที่ที่เราเอ่อเปิดกว้างสำหรับไอเดียที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับลูกค้าครับ
ครับ อือหือจุดเริ่มต้นของการเรียกว่าเข้ามาในวงการถ่ายรูปเนี่ยเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงครับพี่
ครับผม นะ ก็เริ่มจริงๆมันเริ่มเริ่มคล้ายๆกันทุกคนนะฮะก็คือชอบถ่ายรูป
อือฮึ
อ่าก็คือพอถ่ายรูปแล้วก็เริ่มไปถ่ายให้งานเพื่อน
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มมีเพื่อนชอบแล้วก็พอเพื่อนของเพื่อนก็ชอบต่อกันไปเรื่อยๆทีนี้เขาก็เออสนใจติดต่อให้เราไปถ่ายเราก็เออได้เราก็ลองดูก็สนุก
อือฮึ อืมฮึแล้วตอนปอตรีเนี่ยพี่นุ๊กจบเกี่ยวกับเหมือนกับการถ่ายภาพมาเลยไหมหรือไม่เกี่ยวเลย
อ่า ไม่ครับผมจบวิศวะที่ลาดกระบัง
จบวิทย์วะลาดกระบัง
ใช่ใช่แล้ว
อืม
ผมถ่ายรูปหัดถ่ายรูปเนี่ยอายุสามสิบ
ฮะ
ใช่ตอน
หัดถ่ายรูปอายุสามสิบ
อ่าตอนอยู่ปอตรียังถ่ายรูปไม่เป็น
ครับผม
ได้แต่ได้แต่ดูเพื่อนถ่ายอะก็เตะบอลเล่นดนตรีอะไรไปเรื่อยๆตอนนั้นมีแฟนก็คือภรรยาคนปัจจุบัน
อือฮึ ครับ
ก็คือแล้วมันเป็นยุคที่กล้องแบบว่ากล้องดิจิตอลกำลังเฟื่อง
อือฮึ
เราก็ซื้อมาหัด
ครับ
ซื้อมาหัดเราก็เออถ่ายไปเที่ยวก็ถ่ายรูปมันก็สวยดี
อือฮึ
อ่าก็ก็เลยเริ่มจากตรงนั้น
อืม ก็คือเริ่มจากตรงนั้น หลังจากนั้นเนี่ย งานเหมือนกับงานแรกก็คือเป็นงานของเพื่อนๆใช่ไหมเมื่อกี้พี่นุ๊กบอก
ใช่ใช่งานแรกๆงานปีแรกก็ยังเป็นงานเพื่อนๆอยู่
อือฮึ
คือคือใครใครมีอะไรเราไปถ่ายหมดเราตอนนั้นเราซื้อกล้องมาบ้าถ่ายไงใครมาใครบอกงานแต่งงานเฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายให้
เดี๋ยวไปถ่ายให้อะไรอย่างงี้ก็คือเริ่มจากตรงนั้น
เออเออ ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยผ่านจากวันนั้นมาถึงตอนนี้เนี่ยกี่ปีแล้วครับผม
ก็ NARAKORN นี่ประมาณสิบสี่แล้วว่าปีนี้
สิบสี่ ปี ความตื่นเต้นหรือตั้งแต่วันแรกเนี่ยมัน มันความสำเร็จเนี่ยมันมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คือคือมันก็ต้องบอกว่ามามาไกลเกินกว่าที่
อือฮึ
ที่ที่คิดแต่บอกว่าไม่เคยคิดเลยดีกว่าว่าว่าตัวเองจะตอนตอนเนี้ยจะมาทำอาชีพช่างภาพ
ครับผม ตอนนี้ก็เหมือนก็มีสื่อพวกเป็น
ก็คือ
media ad
อ่า
เป็นโฆษณาสั้นๆสามสิบ
ใช่
วิอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ ก็โตมาจากถ่ายรูปเวดดิ้ง
อือฮึโตมาจากถ่ายรูปเวดดิ้ง แล้วถามว่าผลงานชิ้นไหนที่เรียกว่าเป็นผลงานที่ชิ้นที่เรียกว่าสร้างชื่อให้พี่บ้าง
สร้างชื่อ
ครับผม
เออจริงๆเราก็ตามไทม์ไลน์ของบริษัทมันก็จะทุกทุกปีมันก็จะมีดาราแต่งงาน
อือฮึ
ก็ทุกปีก็จะมีดาราใหญ่ๆแล้วแล้วส่วนใหญ่เราก็เราก็ยังโชคดีที่ลูกค้าไว้วางใจก็ก็ก็มีดาราเอ่อเบอร์ใหญ่ๆที่แต่งงานแล้วก็ใช้บริการเรา
ครับ อือฮึ
แต่ที่ที่ดังมากๆจริงๆน่าจะเป็นคุณชมพู่อารยา
อืม
I'll never understand it, fully lost here in your beauty.
อันนี้อะไรเนี่ย สวยอยู่แล้วคนก็สวย
No And I
ทุกคน
all over your face. Baby, I can feel your halo. They won't fade away.
ครับผมโอ้ถ้าพี่พี่ชมพู่กับพี่น็อตนี่ยังไงก็แน่นอนอยู่แล้วก็โอ้โหคนตามใน
ครับผม ครับ
Instagram หรือทั้งคู่เนี่ยยังไงก็เหมือนกับเป็นแรงเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์เบอร์ต้นๆของประเทศไทย
ใช่ ใช่ครับ คือเอ่อตอนแรกๆงานแรกๆที่ดังเปรี้ยงขึ้นมาเลยเนี่ยคืองานของคุณนุ่นกับคุณต๊อด
อืม
อ่า
ครับผม
แต่ตอนนั้นเนี่ย Facebook อ่ะในเมืองไทยไม่ค่อยมีคนใช้
อือฮึ
แฟนเพจผมเพิ่งจะ ห้าพันกว่าคนอ่า
อืม
ก็ขึ้นพอมีงานคุณนุ่นคุณนุ่นคุณต๊อดก็เพิ่มมาประมาณหมื่นคน
อ๋อก็ได้ประมาณมาอีกเท่าหนึ่งแต่สำหรับงานของพี่น็อตกับพี่ชมพี่ชมเป็นไงบ้างเอ่ยพี่นุก
ใช่ใช่ ตอนนั้นอ่ะมาถึงแตะถึงสามแสน
จาก
จาก สองแสนมั้งฮะมามาอีกแสนหนึ่งเลย
มาอีกแสนหนึ่งทันที แล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย Facebook มีคนไลค์ประมาณกี่คนเลย
ก็ประมาณนี้สามแสนก็บวกลบนิ่งๆครับเพราะว่าพอพอหลังจากปีที่คุณชมพู่แต่งเนี่ย
บวกลบนิ่ง ๆ ใช่ไหม
Facebook ก็เริ่มปรับ
อัลกอริทึมใช่ไหม
นั่นแหละฮะ
อืม
นั่นก็ค่อนข้างเป็นจุดเปลี่ยนที่ที่ทำให้เอ่อทุกอย่างมัน steady มันไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลด
ครับผม
ครับแล้วทุกทุกเอ่อพวก follower ก็เป็นออร์แกนิกหมด
อือฮึ
นะเราเราไม่ได้แบบว่าทำการตลาดอะไรมากมาย
ครับผม
ครับ
จุดเด่นของนารากร Photography คืออะไรครับพี่นุก
จุดเด่นก็คือมาที่เราเนี่ยต้องเรียกว่าเราจบในที่เดียว
จบในที่เดียว
ครับผมคือคือเราไม่ได้ขายแค่ภาพถ่ายที่สวยงาม คือเรามีบริการ มีการแนะนำลูกค้ามีความช่วยเหลือ แล้วก็ในวันงานเนี่ยคือทีมงานเราเนี่ยเราเราเจอมาทุกรูปแบบแล้วแล้วแล้วเราก็จะรู้ว่าเอออะไรที่เป็นเรื่องใหญ่อะไรที่เป็นเรื่องที่โอเคมันปล่อยผ่านได้ แล้วก็
ครับ
ก็พอแล้วพอทำเงี้ยบ่าวสาวสบายใจ พ่อแม่ผู้ใหญ่สบายใจคืองานมันก็ราบรื่น
อือฮึ
ก็ผ่านไปได้
สนับสนุนโดย Precision Pro สุดยอด rangefinder จากสหรัฐอเมริกา สนับสนุนโดย พี เอ็กซ์ จี
When you take an iron that was already good,
The Gen ones were so, so good.
I didn't know that there could be something better.
They took a bigger leap. I mean, it's a lot better.
The feel noticeably improved.
Tremendous feel.
When you flush that shot, it just sounds like a gunshot going off.
Even on the shots that I felt weren't flush.
Even if they miss it a little bit off the toe.
What does the ball do then?
Those mishits are perfect.
You hit it on the toe, it's still gonna get up there close. You hit it on the heel, it's still gonna get up there close.
They go straight, they go high.
It was a playable miss.
You can benefit from, from being able to minimize those misses. So definitely that was the one thing that's impressed me the most about the irons.
They're just forgiving.
Forgiveness.
Just blown away by the distance you can get even on the bad shots.
I still got really nice distance out of them.
I picked up twelve yards.
So we're talking two clubs difference.
And, and just consistency of distance is absolutely remarkable.
For us non-professional golfers, that's very, very important.
It was like Christmas Day opening a brand new set of irons.
It's no compromise performance.
I think the best irons out there.
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Men Story เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Men Story อย่างแน่นอน